ไปต่อกันที่ความน่ารักแบบยังไม่ต้องทำกับน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะครับวันนี้จะพาไปตีเทนนิสภาษาจีนเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวน้องณัชชาจะมาดูปากกันนะครับส่วนผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ hello หนีห่าว knock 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 มีใครอยู่ไหมคะณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่า ณัชชาชอบกีฬานี้มากเลยค่ะ เพราะณัชชากำลังจะฝึกอยู่ และณัชชาอยากเป็นแชมป์ค่ะ ก็คือ เทนนิสนั่นเอง เทนนิสภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่าเทนนิสแต่ฝรั่งออกเสียงว่า tennis ดูปากณัชชานะคะ Tennis ทบทวนอีกรอบนะคะ Tennis ส่วนภาษาจีนออกเสียงว่าหว่างชิว ดูปากณัชชานะคะหว่างชิว ทบทวนอีกรอบนะคะหว่างชิวหว่างชิว พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบใน Asia Connect สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจเจียน
ใจเอเชีย